สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ผมก็มาจะเอาฟืนกลับบ้านนะครับเนี่ย ฝนจะลงแล้วนะ มาแล้วดู ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว จะขึ้นเสร็จไหมเนาะนี่ ครับ เดี๋ยวไปขึ้นกันเลย ขึ้นกันต่อเลย ขึ้นไว้ก่อนแล้ว โอเค ไม่มีไมค์นะฮะ ฟังเสียงก็ เสียงก็ไม่ค่อยมีนะ ไกลๆหน่อย โอเค เอาเลยครับ นี่ไปก่อไฟให้น้องวัวนะ หน้าหนาวนะ อันนี้ผมก็ตัดแต่งในนี้นะ ตัดแต่งต้นไม้ใหญ่แล้วก็เอาฟืนเก็บไว้ เดี๋ยวผมก็จะไปลงที่คอกวัวนะครับ ไปลงที่ฟาร์มนะ เอาเลย วันนี้ก็จะเอาฟืนกลับนะ อันนี้ทุกฟืนกลับ แล้วมีตรงนู้นอีกกองนะฮะ จะเอาไปให้หมดวันนี้ แต่ไม่เอาอะไรมาอย่างอื่นมา ตั้งใจมาเอาฟืนอย่างเดียว รอดไหม รอดไหม ลงตามทาง อันนี้ก็มีชุดทำสวนก็ ถ้าฝนไม่ตกก็เสร็จนะ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่แน่ จะเสร็จหรือเปล่า ต้องดูฟ้าฝนครับ โอ้ย ไม่ทันไรเลย มอดขึ้นแล้ว ไป หน้าหนาวจะมีประโยชน์ฮะเนี่ย ไม่ใช่แต่วัวคนก็ต้องมาขอนะ เห็นเรามีฟืนเยอะๆแต่ก็มาขอคนนี้มาขอนะ ไปเลย ในสั้นๆเนี่ยโยนไปในกลางครับ อย่าโดนกระจกก็แล้วกันเอาไป เอาไป ไม่งั้นไม่หมดครับ เดี๋ยวไม่หมด ไป เดี๋ยวไม่หมด ลมเย็นมาแล้วครับ ไม่รอดแน่ <laughs> ลมเย็นมาแล้ว นี่ไม่รวมฮะ ไม่รวมต่างๆ แถวบ้านผมไม่มีฟืนแล้ว มีแต่บ้านคนแต่ตัดก็ไม่ค่อยได้แล้วทุกวันนี้ ในไร่ในนาก็ตัดไม่ค่อยได้แล้ว ต้นไม้ไหนใหญ่ๆไปตัดไม่มีเรื่องเลย จากนี้ไปบ้านผมก็ประมาณ30กว่าโล เกือบ40โล เล็กๆไปก่อน มา กี่นาทีแล้ว 7 นาทีแล้ว ครับ มีท่อนใหญ่แล้วฮะ <coughs> กี้สต็อปไว้กลัวจะนานไป กลัวจะยาวไปครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ